สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเช็คเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะ ขอให้ได้รับคำทำนายดีๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังค่ะ ใครที่เปิดมาเจอกันครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกมาเป็นหกถ้วยเลยนะคะ เป็นสัญญาณอันดีนะคะ ที่เราจะได้รับข่าวจากเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า คอนเน็กชันเก่าๆ ที่ทำงานเก่านะคะ หรือเป็นความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเดิมที่เรามีนะคะ เราอาจจะได้ปัดฝุ่นเคาะสนิมดึงออกมาใช้อีกครั้งนะคะ ไพ่ Judgment กับไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ ความจริงบางอย่างจะปรากฏค่ะ หากมีคนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณ คิดร้ายกับคุณ เป็นเงามืดในชีวิตคุณ เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่คอยติดตามคอยรังควานชีวิตคุณอยู่ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเงามืดนั้นนะคะ เพราะ Judgment เนี่ยมันเหมือนเป็นคำพิพากษาเป็นคำตัดสินเนาะ หรือถ้าใครทำอะไรไม่ดีลับหลังคุณ สิ่งเหล่านั้นจะปรากฏขึ้นนะคะ จะมีความกระจ่างชัด จะมีความชัดเจนค่ะ คุณจะได้รับสัญญาณดีๆบางอย่างนะคะ มาดูต่อนะ แปดดาบนะคะ บางท่านเองก็จะได้รับการปลดล็อกนะคะ โอ้ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับขึ้นมาด้วยปลดล็อกจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หนี้สินต่างๆ คุณจะได้รับการปลดล็อกในเร็ววัน จะมีโชค มีลาภ มีประตูแห่งโอกาสเข้ามานะคะ มีข่าว มีสัญญาณดีๆนะคะ มีโชค มีความสำเร็จนะคะ อ่า มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาอีกใบหนึ่งเป็นเด็กไม้เท้า แล้วก็เป็น Emperor ค่ะ จะมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณด้วยในระยะเวลาวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม นี้นะคะ ไปขอความช่วยเหลือก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะกำลังเป็นที่รักนะคะ หรือกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของทุนการศึกษา ข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณอันดีที่จะเกิดขึ้นกับเราในสัปดาห์นี้นะคะ งานมาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะคะ อาจจะเป็นงานหนักสักหน่อย แต่คุณก็จะสามารถเคลียร์งานเหล่านั้นให้ราบรื่นลงตัวให้สำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นรอจังหวะดีๆนะคะ รอโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ย ก็สานต่อก็ทำให้สำเร็จนะอ่ะเรื่องเซอร์ไพรส์มาประมาณนี้นะคะ เป็นโชค เป็นการปลดล็อก เป็นโอกาส เป็นข่าวดีๆเข้ามา วันนี้พิมพ์ สิบเก้า สิบเก้า รับคำทำนายดีๆนะคะ